แต่มัดใหญ่อะเวลาอยู่อะจะสบายกว่ามัดเล็ก เพราะว่าเราต้องใช้ผ้า คือเราต้องใช้เป็นหลักเลยคือผู้โดยสารเต็มอะเราต้องใช้รองนั่งรองนอนอะไรอย่างเงี้ย ต้องแข็งแรงอะเรามาอยู่รถเนี้ยต้องแข็งแรงมากๆอะ
สวัสดีค่ะ พบกับ KT อีกแล้วนะคะ วันนี้ KT จะพาเพื่อนๆมาชมและเดินทางโดยรถไฟ ขบวนรถด่วนพิเศษ อีสานมรรคา หนองคายกรุงเทพ โดยจะขึ้นรถที่สถานีรถไฟอุดรธานี เป้าหมายคือกรุงเทพ มาดูมาชมกันนะคะ
โปรดทราบอีกสักครู่ขบวนรถเร็วขบวนที่ 134 รับส่งท่านผู้โดยสารปลายทางสถานีกรุงเทพเที่ยวกำหนดเวลา 19:38 น.กำลังจะเข้าจอดเทียบชานชาลาหลังที่ 1 ค่ะ
เคทีนั่งรถไฟ จองตั๋วได้ตู้ที่ 3 ที่นั่งนอน 32 ล่าง รถออกเวลา 20:20 น.ถึงกรุงเทพเวลา 6 นาฬิกาค่ะ มาดูมาชมกันนะคะว่าสภาพบรรยากาศการเดินทางจะเป็นอย่างไร ปลอดภัยขนาดไหน มาดูมาชมกันนะคะ อันนี้เคทีจะเดินทางไปกรุงเทพค่ะ ปลายทางคือหัวลำโพง นะคะ โดยจะไปรถ รอบ 2 ทุ่มกว่านะคะ ก็เลยนั่งรอ อยู่ที่นี่ มีผู้โดยสารมารอรถเหมือนกันนะคะ
ขบวนรถด้วยค่ะ มีตั๋วใช้ในการโดยสารแล้วนำสิ่งของและสัมภาระของท่านรอใช้การโดยสารที่ชานชาลาหลังที่ 1 ค่ะ
รถไฟมาแล้วนะคะ
ผู้โดยสารในอุดรธานีความเชื่อลำโพงโรงรถลงประชาสิ่งของและสัมภาระของท่ เรียนของขบวนรถให้ครบถ้วนถูกต้องค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาวันที่
โอเค ขอบคุณมากค่ะ เมื่อขึ้นไปยังที่นั่งที่นั่ง 32 นะคะ จะเห็นเตียงจัดเตรียมไว้เรียบร้อยเลยค่ะ มีที่วางกระเป๋าไว้ข้างล่างด้วย สะดวกสบายมากเลยนะคะ ชั้นบนชั้นล่าง ชั้นบนบันไดปีนขึ้นค่ะ เคทีนอนชั้นล่างนะคะ สะดวกสบายมากเลยค่ะ เมื่อเราได้ที่นั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีพนักงานมาตรวจตั๋วรถไฟนะคะ แล้วก็เราก็เข้าที่พักของเราได้สบายเลยค่ะ รูดม่านนอนเรียบร้อยเลยนะคะ ต่างคนต่างนอนเลยค่ะ ประตูห้องน้ำประตูเข้าออกก็กดแตะสีเขียวนิดเดียวก็เปิดแล้ว สะดวกสบายจริงๆเลยนะคะ ได้เวลาใกล้สว่างแล้ว ผู้โดยสารก็ตื่นนอนนะคะ ล้างหน้าแปรงฟัน พนักงานรถไฟก็มาเก็บที่นอนค่ะ เก็บที่นอนพับไปเรียบร้อย เปลี่ยนจากที่นอนเป็นเบาะนั่งสบายๆเลยนะคะ
ใช้ผ้ารองนั่งรองนอน ถ้ามันไม่แน่นไม่ได้ ได้ เอาให้แน่นเลย ดึงให้แน่น
จากนั้นรถไฟก็เปลี่ยนจากเบาะนอนเป็นเบาะนั่งนะคะ ดูแล้วสบายตางามตาดีด้วยค่ะ เบาะนั่งสบายๆนะคะ เป็นความโชคดีของประเทศไทยของเมืองไทยนะคะ ที่มีรถไฟใช้ในการเดินทางมาแต่สมัยรัชกาลที่ 5 แล้ว การรถไฟแห่งประเทศไทย หรือรฟท.เป็นรัฐวิสาหกิจในกระทรวงคมนาคมค่ะ ในปีพ.ศ. 2443 รัชกาลที่ 5 เสด็จเปิดรถไฟทางรถไฟสายแรกของสยาม คือสายกรุงเทพนครราชสีมานะคะ ปัจจุบันการรถไฟแห่งประเทศไทยพัฒนามาขึ้นมามากเลยนะคะ สะดวกสบายค่ะ เดินทางจากเหนือไปใต้จากกรุงเทพขึ้นทางตะวันออกขึ้นทางอีสานไปได้หมดเลยค่ะ สะดวกสบายนะคะ ราคาก็ไม่แพงด้วย ประหยัดค่าใช้จ่ายอีกต่างหาก ถ้านั่งรถไฟได้ชมวิวธรรมชาติสวยๆด้วยนะคะ มาถึงสถานีหัวลำโพงตอนเช้าพอดีนะคะ 6:20 น.ค่ะ คนเดินทางนะคะ เดินทางลงรถไฟเข้าไปในหัวลำโพงแล้วก็ต่อรถกลับไปยังที่พักหรือไปที่หมายปลายทางอื่นนะคะ สะดวกสบายมากเลยนะคะ
โปรดทราบท่านใดที่จะต้อนรับจากนาทีจะได้เวลาขบวนรถเร็วขบวนที่ 135 กรุงเทพปลายทางอุบลราชธานีจอดเทียบขบวนอยู่ในชานชาลที่ 7ออกจากสถานีกรุงเทพขอบคุณค่ะ
นี่คือสาระดีๆที่เคทีนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะคะ การเดินทางจากอุดรธานีมาถึงกรุงเทพโดยรถด่วนพิเศษรถไฟนั่งนอนนะคะ สะดวกสบายมากเลยค่ะ ถ้าท่านจะประหยัดค่าใช้จ่ายก็นั่งรถไฟได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เคทีด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ